ครับสวัสดีครับอยู่ในช่องดีโดรถไถซิ่งครับ จมแล้วครับ งานนี้เกมสอง ครับ มันไรแล้วครับงานนี้ งานงอกครับ รถไถทีมงานดีโดจมเรียบร้อย มันเนินครับมันเนิน แค่ดินสีแดงขึ้นมาก็รู้ชะตากรรมครับ ลุย
หายแล้ว
ถ่ายแล้ว <laughs> สู้เลย เอาให้สุด <laughs> ฮะ ขาดอกเลยเฮ้ย ขาดอกเลยเฮ้ยในเท่าไหน จะไปลากไถลากไม่ได้ครับ ติดพร้อมกันเลยครับงานนี้ เหนื่อยครับ หอบครับ มีน้ำเลย ดูตามดูช็อตเด็ดครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหม เก็บไม้มา น่าจะมา รองรอครับ สุดเลย สุดจริงๆ เกมครับเกม น้ำมันถึงปากแล้วครับ อุคันห้อยสี่ศูนย์ บัดซบกันเลยทีเดียว
แพ็คคู่
นี่ก็กำลังหาไม้ครับ
คอยกระลัดคือกันนี่นั่น นี่ นั่นแล้วตู้กันละเอาเลยที นักร้านคอยนั่งคอย หาบ่ได้
จมที่แพ้คู่เลย เจ้าสี่ศูนย์ก็จมเรียบร้อยครับ
น้องไปตัน ไปตันมาก็อึบ ล้อไอ้แสงเลยเลย
งามไส้
กินแล้ว คนหมอนี่ก็เจ้าหมอนี่แหละ เร่งเขาจะกัดชื่อ
นี่ แต่ตอนนี้ดูแล้ว
เนาะ
ส่วนนะตาหุ่น ส่วนนะตาหุ่น
ไปดิ
เป็นตาหุ่นนะ
โอ้ส่วนเน่าเนาะ ได้ละเริ่มมาแน่มึงจะสู้
หมอในเราดัน
ฮะ
เราดัน
หมดนั่นนะเขาดัน
หมอตุ๊จะมาให้กัดแล้ว
เฮ้ยดันได้
แน่เราดัน ดันดูมาแน่
ฮะ
ดันอยู่
ไม่น่าจะดัน
ดันอยู่
ที่นี่บ่
ใช่ใช่
ใช่ก็ดันปิด ให้มันใหญ่กว่าเดิม
บอกเลยเนาะ
มันไถห้องกันอยู่
เพราะว่า
ลาดนะตีบาชง
เราไปก็มาแล้วคุยกันเนาะเราไป เราคุยเราก็ไปมาแล้วไปดินดัน
เดี๋ยวเชื่อไม่ได้
เออนั่นแหละต้อง
รอก เดี๋ยวไม้มันจมสองไอ้กูอะ
ลากกับตัวใช่เลย คิดนะ
ดังสนั่น สู่ประเทศนอกเลย
จับ
ท่านสส สส ทำไงถึงจะขึ้นครับ
ไป ไปดูมาแล้วมันได้เห็นช็อตเด็ด
<laughs>
เด็ดเด็ดที่รถตัวเอง
เอาจนได้เลยอะดู
รถตัวเองว่าจะมันถ่ายแล้วนะเมื่อกี้
เอ้ย เอาจนได้เลยนะ
เด็ดที่รถตัวเอง
<laughs>
จะไปกินไก่สองตัวอยู่นู่น
อืมไม่ได้กินไก่เลย
ใจเป็นเบ้าเหรอ
มันอยู่ที่คนเข็นละเด้อทีนี้ มันจะช่วยเข็นกันไหมเนี่ย
อันนี้ถ่ายเด้อ
น้องเฮ้ เดี๋ยวเราจะดี
แม่รังนี่กระดอก
พอได้กินนมนะ
พาไปกันเลย
ท่านสสลิด
ของ
ปวดหัวเลย เจเลยมอสเจเลย
ไม่ใช่สสละสลอสลอ
นี่ อืม
สลอ
สสสีเกต
ไม่ชอบคนแบบนี้
อยู่ไหนจะไปเล่นด้วยอยู่ไหน อยู่ไหน
เกมดิ
หอยสี่ศูนย์
เทนไปต้องเทนเอา
ทีมงานกำลัง <laughs> ทีมงานกำลังขุดครับ ทีมงานครับ ปัดร้อยโมงบะนะ ไอ้สชาโจนาโบ เรียกงานหมูงานหมู งานหมูที่สุดในโลก
หมูจะไปกินใจเองทำไมเลย
กินไก่เจบัตเองนะ
เออชิมเฮ้ยอะไรนะชิมเฮ้ย ไอ้เอาปืนดูเนาะ เอาปืนวางยาวเลย แล้วค่อยเรียงของอี
นะเอาพูดบนะ
นี่ มาดิ
มือเรียงวะ ตู้เราซอกดูซอก ในยับมันกระดกกูกี่บึ้งด้วย ลองฮะ ลองกระเสียบตรงนั้น
สู้ต่อไปครับ ยังมีชีวิตอยู่ เราก็ต้องสู้ นะครับ ย้อนแสง
ว่ามันก็มา
งามไส้ครับ
เซ่หมดต้อง
เธอมาใส่ชุด แน่นแล้ว ดูดิ โอ้โห
โสริยาเลย
ไอ้นั่นตรงนี้ มัดใส่พื้นดอกไม่พ้น
ฝาก ฝากกดติดตามชมด้วยครับ จะขึ้นได้ไหม จะขึ้นได้หรือเปล่า
ไม้ก็ฟู เอาเฟะขึ้นแล้วคือ
<laughs> เอาของในรถไถครับ
มีปัญญา ผมมีปัญญาเหรอเฮ้ย
ขายของตัวเองเนอะสิขายแต่รถเนาเว้ย
<laughs>
ขายแอบจบ
รถนี่รถนี่ติดนี่มันขายบ่ค่อยอันนี้เท่าไรรถนี่ติดเขามักมักได้หมัน
เดี๋ยวคนเขารู้ครับ